เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชน วันนี้ได้ปามาถึงที่พักแล้วนะก็ ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งกำลังจะตกลมกำลังแรง ที่ สุสาน ป่าจ้าบ้านสันกูทอง บ้านสันกูทอง เป็นป่าจ้าที่สะอาดเรียบร้อยดีอีกทีหนึ่ง มีกระต๊อบอยู่ตรงนี้แห่งหนึ่ง มีกระต๊อบอยู่ตรงนี้แห่งหนึ่งความจริงถ้ามีไฟสำหรับชาร์จแบตแล้วก็ จัดรายการได้นอนที่นี่ก็ได้เนาะ แต่ว่า ตอนนี้ได้ตัดสินใจ จำวัดพักอยู่ที่ บริเวณศาลาละ มีต้นไม้ มีต้นกระ กระบอกนะกระบอกหรือว่า บ่หมื่นบ้านเฮา ก็ยืนต้นไม้ยืนต้นใหญ่ ต้นหนึ่ง กิ่งก็พาดมาตั้ง ศาลา แต่ว่าน่าจะแข็ง ตอนนี้ลมก็ยังแห้งอยู่นะ ลมยังแรงฝนตกแถววังเหนือ ประมาณแถววังเหนือนะ เดินห่างๆกิ่งไม้ อันตรายทั้งหมด สุสานป่าช้าบ้านสันกูทอง ตำบลเวียงกะโหลก อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย พายุทำท่าจะยังมานักอยู่ พายุ พายุฤดูร้อน สุสานบ้านสันกุทอง ฝั่งตังอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางมีฝน เดี๋ยวน่าจะฝนชุดนี้น่าจะมาตั้งให้อยู่เนาะ ห้องน้ำห้องท่าสะอาด สะอาดดี ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องไฟวันนี้สะดวกสบาย ขอขอบคุณ เจ้าที่เจ้าทางท่านครูบาศรีหมื่น ครูบาศรีหมื่นเจ้าอาวาสวัดสันกูทอง ได้เมตตาประสานงาน ให้กับทางผู้นำหมู่บ้านมา ดูแลเรื่องที่พักมาดูแลเรื่อง ไฟ เรื่องน้ำให้เรียบร้อยแล้วเนาะ รักอุ่นจูนอยู่ทางพุ่นนะ สำหรับคืนนี้พักที่นี่ พักนี่พักนี่ พักอยู่ที่นี่ พักอยู่ที่นี่ บริเวณที่พักสะอาดเพิ่งเก็บกวาดไป แต่กี้ก็มีใบไม้เต็มนี่นะ เพราะว่าลมมันซัดเข้ามาข้างใน แต่ตอนนี้ได้เก็บเรียบร้อยละเก็บกวาดเรียบร้อยละ ก็จะพักอยู่ที่นี่สำหรับคืนนี้ โอ้ประท้วงใหญ่เลย มันรุด อย่าทั้งคืนนะลูกนะไม่ได้นอนนะ เรียบ